นี่ รู้หรือยังว่า my tax account ก็สามารถติดตามสถานะและนำส่งเอกสารได้เหมือนกันนะ
เฮ้ย จริงดิ
ก็จริงนะสิ ถ้าหากว่าใครที่ยื่นเอกสารไม่ครบ ก็สามารถเข้ามายื่นเอกสารเพิ่มเติมได้ที่ my tax account ได้เลย
ไหนดูซิ เอ๊ะ แต่ว่าทำไมขั้นตอนการเข้าสู่ระบบมันดูซับซ้อนจังเลย
แล้วทำไมไม่ลองมาใช้วิธีการสแกนผ่านแอป ddopa ล่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้กันทั้งนั้นแหละ โดยเราสามารถเข้าไปทำได้ที่หัวข้อ my tax account คลิกเข้าสู่ระบบด้วย ddopa ยอมรับเงื่อนไข สแกน คิว อาร์ Code กรอกรหัสผ่าน แปด หลักที่ตั้งเอาไว้ในแอป ddopa แต่แต่แต่สำหรับในบางกรณีที่กรมสรรพากรมีการอัปเดตโปรไฟล์ ก็จะมีการขอรหัสยืนยัน โอ ที พี ด้วยนะจ๊ะ เมื่อเข้ามาแล้วระบบจะแสดงข้อมูลที่อยู่และเลขผู้เสียภาษี หากว่าใครที่ต้องการจะตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นที่จะนำมาใช้ในการยื่นแบบ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากเงินเดือน ค่าใช้จ่ายส่วนตัว การลงทุนและการออม รวมถึงเงินบริจาค ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่หัวข้อ ตรวจสอบรายได้และลดหย่อน สำหรับใครที่ยื่นแบบเรียบร้อยแล้ว ต้องการติดตามสถานะก็สามารถเข้ามาทำได้ที่นี่ โดยคลิกที่หัวข้อ ติดตามสถานะ และนำส่งเอกสาร
แล้วถ้าไม่มีแอป ddopa ล่ะ
หากว่าใครที่ไม่มีแอป ddopa ก็ไม่ต้องกังวลใจไป ทางกรมสรรพากรยังมีช่องทางอื่นๆในการเข้าระบบ ไม่ว่าจะเป็นการกรอกด้วย User Password เข้าผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี หรือแม้แต่แอปเป๋าตังก็สามารถเข้าทำได้ด้วยนะ
สุดยอดไปเลย มีช่องทางให้เลือกเยอะขนาดนี้ ก็ยื่นแบบง่ายเลยสิ
ใช่แล้ว ถ้าง่ายขนาดนี้ก็มายื่นแบบออนไลน์กันเยอะๆนะ แล้วพบกันใหม่ บาย